มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนของวิทยุครอบครัวข่าวนะครับตอนนี้ก็คงจะได้ฟังนะครับมัจจุราชสีน้ำผึ้งในฉบับของละครวิทยุนะครับเราถามท่านผู้ชมนะครับว่าอยากจะให้ละครเรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นละครวิทยุกันบ้างนะครับ เอส เอ็มเอส
ค่ะ
เบอร์นี้แหละครับ
ค่ะส่วนละครเรื่องในม่านเมฆนะคะก็เป็นละครเรื่องที่สี่ในชุดลูกไม้ของพ่อค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้ไม้วริศค่ะมารับบทเป็นนักบินฝนหลวงประกบคู่ครั้งแรกค่ะกับน้ำชาชีรณัฐเนี่ยนะคะซึ่งผู้กำกับ ละครเรื่องนี้เป็นผู้กำกับมาจากภาพยนตร์นะคะก็คือคุณเพื่อนภาคภูมิวงจินดาค่ะ
สวมบทเป็นหนุ่มในเครื่องแบบกับบทนักบินฝนหลวงในละครเรื่องในม่านเมฆหนึ่งในละครชุดลูกไม้ของพ่อของค่าย My at Work ไม้วริศถูกใจกับ character สุดเท่พร้อมได้แสดงฝีมือปะทะคารมกับน้ำชาชีรณัฐที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเรื่องแรกกับบทสาวสวยทันสมัยจอมโวยวายแต่จิตใจดีมาถ่ายทอดเรื่องราวการกอบกู้บ้านไอดินอันแห้งแล้งซึ่งก่อนที่จะมา fitting เสื้อผ้าทั้งคู่ก็ได้ทำเวิร์กช็อปการแสดงร่วมกันจนเรียกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีพร้อมสวมบทบาทกลางท้องนาค่ะ
เรื่องนี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมัน character มันต่างกับเรื่องอื่น เรื่องอื่นนี้จะเข้มๆ เรื่องนี้จะเป็นคนกวนประสาทเลยครับ เกรียนแตกเลยประมาณนั้นอะไรคงน้องสาวๆจากพี่หน่อง <laughs> ร่วมงานกันบ่อย เอ่อพี่หน่องครับ ขอบคุณมากครับที่สอนความเกรียนให้ผมครับ
ชาต้องเตรียมโวยวายเต็มที่อ่ะโวยวายแบบ
ทะเลาะกันตลอด
<laughs> ตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแกล้งกันแรงมากชาคิดว่าคนที่ชอบแบบ
ใช่
ละคร comedy แบบแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยชาว่าคงชอบเพราะว่าเล่นเล่นสุดกันทั้งคู่เลย
เรื่องนี้ยังได้ผู้กำกับภาพยนตร์เพื่อนภาคภูมิวงจินดามากำกับละครเป็นครั้งแรกเจ้าตัวบอกเป็นเรื่องที่ยากและมีรายละเอียดเยอะมีทั้งฉากไฟไหม้ป่าฉากพระเอกขับเครื่องบินฝนหลวงซึ่งก็จะยกทีมไปถ่ายทำกันที่โครงการฝนหลวงด้วยค่ะ ละครเรื่องในม่านเมฆยังมีนักแสดงอีกคับข้างทั้งโบกี้จักรินปราโมทเทียนชัยเกิดศิลป์ลูกตาลทิพรัตน์ที่เตรียมเปิดกล้องปลายเดือนนี้ค่ะจุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน
เท่มากในชุดนักบินนะคะไม้
ไปที่อีกหนึ่งละครนะครับ
ค่ะ
Six Sense ซีซั่นที่สองของค่ายชลลัมพีนะครับโดยแม่หนูสูงสุดานะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเร่งถ่ายทำกันเต็มที่นะครับฉากที่จะให้ชมในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ถ่ายทำไปแล้วครับเป็นฉากใหญ่ที่จ๊ะจ๋าพิมรตานะครับพาเหล่าบรรดาหมู่เพื่อนแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยกัน